งโดยการฝึกกับหัวหุ่นก่อนนะครับเรายังไม่ลงหัวจริง หัวหุ่นที่ผมใช้งานจริงคือตัวเนี้ยที่ผมตัด แต่หวีนี้มันจะบางระดับ 0.5 แต่เราใช้เราต้องเอียงนิดนึงนะครับจุดที่1ก็คือจอด้านขวาจุดที่2บนหูขวาผมจะวางหวีรอบเดียว จุดที่3หลังใบหูด้านขวาผมจะใช้ปลายหวีแล้วก็โคนหวียกไปหาจุดที่2ให้เชื่อมอันนี้คือจุดที่3จุดที่4ท้ายทอยผมจะวัดด้วยหวี ฟันหวีนี่ครับความสูงก็คือระดับนี้ใช่ไหมผมจะใช้ฟันหวีในการตั้งกรอบก่อนแล้วค่อยเก็บรายละเอียด จุดที่4นะ ส่วนจุดที่5ผมจะใช้หวีตัดไปเชื่อมกับจุดที่4จุดที่6และจุดที่7ผมจะวัดหลักเดียวกันเลยครับ โดยเอาจุดที่5กำหนดความสูงแล้วเอียงฟันหวี กรอบทรงด้านข้าง
เข้าหากัน
เสร็จแล้วเราค่อยมาเก็บรายละเอียดอีกรอบนึง นะครับ7จุดนะ จุดแรกครับ1ที่2จับปัตเตอร์เลียนนะครับเดินขึ้นเลยครับงัดผมขึ้นมา วางหวี180องศาครับ1ถึง2นะ ให้ดูฟันหวีเป็นเกณฑ์เอียงฟันหวีออกครับตักผมปุ๊บเอียงฟันหวีออกประมาณนี้45องศาออกจากหน้าศีรษะถ้าเราเนี่ยมันจะขาวถูกไหม ตักแล้วก็เอียงออกครับ1หวี เนี่ยเดินแค่นี้พอได้กรอบแล้วครับตรงนี้ หลังจากนั้นมาหาตำแหน่งที่3ครับหลังใบหูถูกไหม ผมจะใช้ปลายหวี ตักผมแล้วก็ยกโคนหวีขึ้นเล็งไปหาตำแหน่งที่2ครับแล้วเดินขึ้นตามหวีขึ้นไป ค่อยๆไล่ ไปชนด้านบนปุ๊บแล้วก็ยกเชื่อมกันนะครับตรงเนี้ยเนี่ยยกเชื่อมการยกเชื่อมเราต้องเอียงฟันหวีออกมานะครับให้ดูเกณฑ์ที่เราตัดครั้งแรกเป็นเกณฑ์ว่าสูงแค่ไหนอย่าให้กินเข้าไปอย่างนี้ถ้ากินเข้าไปสันหวีลอยอย่างเงี้ยกินมันจะสูงเสียผมเสียทรงเลยเพราะฉะนั้นเอียงออกมาให้พอดีทรงให้พอดีขอบ1กับ2ครับคือผมใช้เกณฑ์ตัว1กับ2เป็นเกณฑ์เนาะใน1กับ2 3ขึ้นไปเชื่อม กันนะ โอเคจุดที่4ครับทีนี้หลังใบหูเนาะ ผมจะใช้หวีนี่ครับเส้นตรงของหวีเนี่ยเป็นไม้บรรทัดในการวัดทรง ความสูงอยู่ที่จุดทุยหรือว่าครึ่งหนึ่งของศีรษะด้านหลังถูกไหมครับเริ่มตรงกลางก่อนก็ได้ครับตั้งขึ้นมานี้เลย แต่ต้องเอียงฟันหวีออกนะยกฟันหวีมาเงี้ยถ้าผมเยอะๆทำไงยกออกมา ไม่ใช่ว่าเนี่ยเพราะอย่างนี้นะเนี่ยเป็นหลุมเลยนะเพราะฉะนั้นยกขึ้นมานี่ให้เห็นฟันปลายหวีนิดนึงเนี่ยให้ขอบทรงแค่นี้พอตัดตรงเลยครับตรงปุ๊บได้ขอบนี้เสร็จ แล้วก็ตัดมาเชื่อมกับตำแหน่งที่เท่าไหร่ครับ3ไหม ถูกต้องครับเห็นไหมยกมาเชื่อมกันเป๊ะ นี่ครับค่อยๆไล่ เชื่อม มาหาจุดที่4แล้วจุดที่5ครับตั้งขึ้น45องศา ตัดขึ้นมาถึงขอบทรงไล่ตรงขึ้นมาเลยครับปึ๊บแล้วก็ยกมาเชื่อมกับจุดที่4หลังจากนั้น ผมที่เหลือผมจะวางหวีอีโต้45องศาโดย ไถปัตเตอร์เลียนจากตีนปลายหวีขึ้นมามาชนขอบทรงที่เราสร้างเมื่อครั้งก่อนนึกออกเนาะไล่ไปครับค่อยๆไล่ ไถมาถึงทรงนะไม่ใช่ไถขึ้นสุดนี้นะ ไถแค่ทรงครับวาง45องศาจนรอบเลยนะครับด้านหลังท้ายทอย มาเชื่อมกันตรงนี้เก็บให้มีลักษณะนวล เก็บให้มีลักษณะนวลตรงนี้นะ45องศานะครับตรงนี้ เราอย่าไปแนบอย่างนี้นะแนบมันจะสูงขึ้นไปเลยเพราะนั้น45ให้สุดแค่นี้พอครับ อันนี้คือจุดที่4 4และ5รวมกันเนาะหลังจากนั้นจุดที่6และ7ครับทีนี้ผมจะตักเหมือน1 1กับ2ก็คือปลายหวีมาวัดครับวัดตำแหน่งที่5ครับ สันหวีชิดฟันหวีเอียงเล็กน้อย ขอบทรงอยู่ตรงนี้ครับ แล้วเราก็ไถตรงเลยครับปึ๊บมา ตรงนี้ออกแล้วนะจบแล้วไม่ต้องยก1 2 3เสร็จแล้วได้ขอบทรงตรงนี้ใช่ไหมครับสองด้านมันก็จะเท่ากันเป๊ะถูกไหม คือตรงนี้เป็นเกณฑ์จริงไหมครับเสร็จแล้ว ปลายหวีอยู่ที่จอนนะครับจอนด้านซ้ายปลายหวีชิดโคนหวี ยกมาเท่าขอบนี้พอดีแล้วเดินปัตเตอร์เลียนเก็บรายละเอียดด้านล่างไม่เกี่ยวกับด้านบน เก็บด้านล่างครับเห็นไหมนะ แล้วค่อยมาแต่งรายละเอียดตรงนี้ อันนี้คือการสร้างกรอบทรงคือขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2ผมจะใช้ตัวกันขอบตัวเล็กนะครับถ้าผมเส้นเล็กๆนะ ผมจะกันขอบให้เป็นทรงก่อน กันให้เป็นกรอบก่อนแล้วเราให้เก็บด้วย 0.5 และเบอร์1ดูนะ เนี่ยสร้างกันตรงนี้ครับตรงจอเนี่ยให้เป็นสระอาไล่ลงดันเข้า1 1 2 3 4มาเชื่อมและ5กันลงไปแล้วดันครับ5ด้านซ้าย ส่วนด้านหลังท้ายทอยไม่กันอย่างนี้นะครับปล่อยไว้ให้เป็นธรรมชาติยกเว้นลูกค้าจะสั่ง เนาะด้านขวาครับทีนี้กันเหมือนเดิมครับตรงมุมนี่นะครับกันให้เป็นสระอา1 2ดัน3โค้งขึ้นบนหูครับ4เชื่อม และ5จิกต่อเนื่องมาแล้วดันเข้า5ขั้นตอนในการใช้ตัวนี้ หลังจากนั้นขั้นตอนที่3ผมจะใช้เบอร์1นะครับเบอร์1เนี่ยถ้าดูลักษณะผมสมมุติว่า ผมเขา เส้นเล็กบาง ให้เปิดนะครับโอเพนเนาะเปิดฟัน ไถขึ้นไปชนขอบสองทรงตะกี้เนี่ย ไถขึ้นตรงเลยนะครับไถตรงนี้นะครับไถจากตีนผมเลยวางปัตเตอร์เลียนเงี้ย สะบัดตรงๆไม่ใช่ไถแล้วดึงออกงี้นะหรือว่าจิ้มอย่างนี้ก็ไม่ได้นะตั้งตรงครับให้เป็นธรรมชาติสะบัดขึ้น ไล่มาเลยจากจุดที่1 2 3 4ขึ้นไปถึงฐานเลยครับสะบัดเลยอันนี้คือเปิดหน้านะครับเบอร์1เปิดหน้าเนี่ย ถึงฐาน มาหา5และ 6ไล่มา7ไถขึ้นมาเชื่อม อันนี้คือเบอร์1เปิดฟัน หลังจากนั้นปรับฟันเป็นธรรมชาติเริ่มจาก7ไปหา1ค่อยๆไล่สะบัดทีละครึ่งทรงเลยทีเนี้ยไม่ขึ้นสุดนะ ครึ่งหนึ่งของทรงไล่มา7 6 5 4ครับสะบัดครึ่งหนึ่งประมาณไหนประมาณรองทรงกลางของรองทรงสูงถูกไหมครับระหว่างรองทรงกลางขอบทรง นะครับ3 3เอียงออกนะมุมนี้เอียงนะครับ2เอียงเหมือนเดิม1ไถตึงส่งขึ้น หลังจากนั้นแปรงแข็งขูดดูครับ ขูดว่ามี ตรงไหนที่ยังไม่กลืน ใช้ 0.5 ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง 0.5 ไถตรงที่มันยังไม่กลืนนะครับหมายถึงตีนผมด้านล่างนะ ขอบทรงประมาณไหนอ้าวง่ายๆประมาณรองทรงต่ำนะครับสะบัดขึ้นนิดเดียวอันนี้ปิดเลยนะครับไม่ต้องเปิดนะคลอสนะ สะบัดขึ้น ไล่สะบัดนิดเดียวครับเนี่ยตรงเนี้ย รองทรงต่ำไม่ขึ้นด้านบน นะครับไล่มาเรื่อยๆสะบัด อันนี้คือการขึ้นทรงทั้งหมดนะครับมีกี่ขั้นตอนนะครับ1ขึ้นทรงด้วย อะไรเอ่ยวีโต้เนาะวีโต้ขึ้นทรง นะครับ1ถึง2 3ไปเชื่อม2 4สร้างกรอบทรง5เก็บไล่45องศา6นะครับ6กับ7นี่ฟังเหมือนกัน และขั้นตอนสุดท้ายเก็บจรไล่มาเชื่อม หลังจากนั้นกันด้วยตัวเล็กเสร็จแล้วเบอร์1เปิดฟันถ้าดูผมเส้นใหญ่แล้วเอ้ยเส้นเล็กบางถ้าผมเส้นใหญ่ไม่ต้องเปิด ปิดนะถ้าผมเส้นใหญ่มันไม่ขาวอยู่แล้วมันจะนวล นะครับหลังจากนั้นเราเก็บรายละเอียดด้วย 0.5 ขั้นตอนสุดท้าย เสร็จแล้วก็มีดโกนตามขั้นตามแล้วก็ขึ้นทรงด้านบนครับจะมีประมาณนี้เนาะโอเคครับ